สวัสดีฮะมุงมาละจ้า สะบัดไปเลยฮะ อือหือเทิบเทิบอือหือ ฟิลเมกา ฮ่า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  มาแล้วไป ปังไปโดนอีกนิดนึง ปังไม่โดนมันเลยทำไงดี ว้าวมันไม่มาสักทีอ่ะมันอยู่ไหน เฮ้ยทางไอ้วอลมาแล้วเฮ้ยมันอยู่ไหนวะอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ออกมาดีแน่จริงอ่ะไอเด็กน้อยไอเด็กน้อย ออกมาละ ปังไม่โดนมันอีก โอ้โห มันไม่เด็กน้อยจริงๆปังไม่โดนไม่เด็กน้อยอีกแล้วปังไม่โดนเด็กน้อยอีกแล้วปังไม่โดนอีก ปังไม่โดนหัวเลยทำไมไม่โดนหัวมันเลย โอ้โหท้อจริงๆ สาวบางบัวมันโก้จริงๆเฮ้ยมันร้องผิดเพลงแล้วเรา จัดไปเราต้องเรียนใส่มัน อ่าฮ่าฮ่าวางแผนไว้ดี ฮ่าฮ่า วางแผนไว้ก่อนสองร้อยเชียวปัง ฟังเสียงขำไปอีกหนึ่ง อ่ะตอนนี้ผมโดนมันสวนอ่ะ โอ้ my god เสียงปืนดังสนั่น ตานี้อ่อนให้เด็กน้อยอีกแล้วเด็กน้อยยิงสวนหัวเลย เสียงปืนดังอีกแล้ว ตานี้ต้องไม่อ่อนต้องเหลี่ยมใส่มันไปปาดไปเติมไม่โดน ตอนนี้เติมโดนตัวไปอีกเติมโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นน้องชายใจเย็นใจเย็นพันยาแป๊บพันยาแป๊บใจเย็นใจเย็น ขอพันยาก่อนหลบไปไปไปสองร้อยคิววางแผนก่อน อือหือ พันยาเสร็จแล้วอ้ามมาเลยเติมอ่าเรียบร้อย ไปอีกตาหนึ่งตานี้เราชนะหรือแพ้ไปดูกัน เติมไม่โดน โดนไปเก็บไอ้ดอกอะไรไว้เด็กคนนี้ ไปไป ไอเด็กน้อยเด็กน้อยเดี๋ยวจบตานี้ต้องฟังเพลงไฮไลท์ด้วย อือหือมันอยู่ไหนเติมตัวตัววิก เติมตัวตัวมันวิก เติมตัวตัววิก เติมหัวแตกไปฟังเพลงไฮไลท์ไปเลย
เป็นผู้ปิด
เพลงไฮไลท์ไม่ได้เพราะครับ ไม่น่าพูดมากเลยเดี๋ยวดูตานี้นะไม่น่าพูดมากเลยครับ อือ ช่วยผมด้วยก็ก็กลัวก็ก็กลัวเอื้อ เฮ้ยเดี๋ยวพอตังไม่ติดตึ้มเออโดนตัวมันอีกตึ้ม เฮ้ยใครก็ได้ช่วยผมด้วยเออ
แต่ก็ยังต้องการความรักจากใครสักคน
เออไม่มีใครช่วยผมเลยอ่ะโอ้โหท้ออ่ะเออก็ก็กลัวจัดไป ไอ้คนนี้มันทำอะไรอยู่ไอ้เด็กคนนี้มันทำอะไรอยู่ ตอนนี้สองร้อยคิวเหลี่ยมเตอะตึม ตึมไม่โดน ตึมไม่โดน ตึมไม่โดนอีกตึม อ่ะอ่ะ ไป ตึมเอาไงครับไป ตอนนี้เราก็ต้องเรียบใส่เขา ตุ้ม อืมอืมอืมแกล้งแกล้งบอกว่าเน็ตหลุดนะ ใจเย็นอย่าเพิ่งยิงผมเน็ตผมไม่ดีใจเย็นใจเย็นแกล้งหน่อย อืม ใจเย็นน้องชายเออสวนไปโอ้ไม่โดนหัว เออไม่โดน โอ้ my god ไม่โดนไม่โดน เติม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 อืมโดนหัวไปดีเออ ดูต่อ อี พี สองได้นะครับลูกซอง กดไลค์คอมเมนต์กันมาด้วยไปละจ้า
ลูกยีไม่